อ่า สวัสดีครับผม ก็คุณมาดอเองครับ เฮ้ย เฮ้ย หน้าจอค้างอ่ะ เป็นไรอ่ะ มันใช้ได้อยู่หรือเปล่าอ่ะ อ๋อ มันอัดอยู่ โอเค ก็คือ เวลาเราเล่นเรตติ้งเนี่ย เราก็รู้สึกนะฮะ ใครที่อยู่ประมาณพันห้าเหมือนคุณมาดอนะครับ ก็จะเข้าใจว่าเทพแม่งนะ กดดันเรามากเลยนะครับ แต่พอเราสามารถที่จะไต่ไต่ชั้นอันดับขึ้นไปจนถึง พันเจ็ดร้อย ได้แล้ว เราก็จะหลุดพ้นนะฮะจากทวยเทพ เพราะว่ารู้สึกว่าประมาณ พันเจ็ดร้อย เขาจะไม่ค่อยเล่นเทพกัน ไม่รู้ว่าจะเบื่อกันหรือว่ายังไง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีโปเกมอนเซตแข็งแกร่งตามแบบของแต่ละคน ซึ่งคุณมอดอนี่ แค่อยากจะทดสอบ combo หน่อยเดียวถึงกับแพ้กาวรูดลงมาแบบเกือบแล้วเกือบที่จะเหลือพันห้า <laughs> แล้วล่าสุดพอไต่กลับขึ้นไปที่พันเจ็ดร้อยได้อีกก็เลยรู้สึกว่าน่าเบื่อจังเลยนะ เราเล่นแล้วมันเครียดเราก็เลยจะมาเล่น free battle ครับ แต่พอเราไปเล่นใน free battle นี่เราเหมือนกับเจอเทพที่มันคูณสอง ไม่ว่าจะเป็น Dark Void ที่หลับเราแม่งทั้งทีม หรือว่าจะเป็นเทพ X เทพเอ่อเอ่อ Y ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีมิวทูที่แปลงเป็นเมกาได้มันช่างกดดัน เราก็เลยจัดเซตทีมมาสำหรับต่อสู้กับมัน ซึ่งการที่จะสามารถต่อกรกับบรรดาเทพเทพได้นั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการโจมตีที่รวดเร็วแล้วก็รุนแรง เพราะว่าพวกมันนั้นเป็นเทพค่อนข้างมี status โดยรวมที่ดี มี speed ที่น่าพึงพอใจ มีพลังโจมตีที่แข็งแรงและมีเลือดที่ค่อนข้างชัวร์ว่าจะไม่ตายภายในการโจมตีครั้งเดียว เราก็เลยจะเล่นทีมโปเกมอนอ่าที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมลาวๆ ที่บอกว่าเป็นทีมลาวๆ เพราะว่าเราต้องการใช้ combo ของท่าราวที่พอใช้สองครั้งมันก็จะเป็นลาวๆทันที ตัว main หลักที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อน อย่างเช่นตัวเอ่ออ่าไอแมวแก๊งร็อกเก็ตภาคเอ้ยไม่ใช่ร่างที่สองที่เราจะเอามาใช้ combo กับอ่านิมเฟีย ซึ่งแต่รวมๆแล้วโปเกมอนหลายๆตัวของเราก็ยังมี speed ที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราก็แนะนำให้พกนกไฟนกโกงตัวนี้มาด้วย เพื่อที่จะมาเร่ง speed ในบางครั้งที่เรารู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถต่อสู้กับ speed ของเทพได้ ก็ เดี๋ยวเรารอมันโหลดอีกสักแป๊บหนึ่งลองเลือกเพลงฟังดูใครสนใจแนะนำเพลงสิบเอ็ดมันอ้าวเฮ้ยเกิน มันค่อนข้างที่จะโอเคเวลาต่อสู้มันรู้สึกถึงความมัน นะฮะ โปเกมอนในเซตส่วนใหญ่นี่ที่เอามาตบกระบาลเทพก็จะมีท่าราว มีท่าราวแล้วก็มีท่าราวแล้วก็มีท่าราว เพื่อที่จะไม่ทิ้งคอนเซปต์นะเป็น วิธีการ combo ของท่าราวนี่ก็เหมือนกับที่ แอดกวินเคยพูดเอาไว้ก็คือเมื่อใช้ซ้ำใน turn เดียวกันตัวที่ใช้ทีหลังนี่ก็จะมีพลังโจมตีของท่าเป็นสองเท่า และ เมื่อเราใช้ Ability ของนิมเฟียซึ่งมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับท่า ให้กับท่า normal อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยนมันเป็นท่า fairy แล้วมันก็จะได้รับการ STAB พอมัน STAB มันก็จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงของท่านี่ อ๋อมันจะเบิ้ลเป็นสองเท่าตอนแรกเดี๋ยวนะมันจากหกสิบมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกอีกเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบก็สาม หก สามสิบหก อืม เอ้ยไม่ใช่ดิสามสิบเก้าใช่ไหมอืมเอ้ยหกถูกละ ก็เป็นอ่า ร้อยห้าสิบหกแล้วก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใส่ plate ธาตุ fairy มาแล้วยัง STAB อีกต่างหากมันก็แรงโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเมื่อเมื่อไหร่มันจะได้ไปสักทีโอ้มัน มีปัญหาแล้วมันก็ไม่อืมไม่บอกกันเลย เราก็พยายามที่จะเล่นใน free battle นะเพราะว่า มึงอยากเล่นเทพใช่ไหมกูจะไปตบกระบาลพวกมึงเองเดี๋ยวรอก่อน อ่ะ ก็จะมีบางตัวที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะให้ค่อนข้างเร็วกว่าก็จะมีหลายแบบ จะมีแบบที่เร็วอยู่แล้วแล้วมีว่าไม่ใช้เพิ่มความเร็วโดยการ Tailwind แล้วก็มีแบบ ที่เร็วเพราะว่า ability Unburden ที่เมื่อเราใช้ Fake Out เอ่อใช้ไอเทมในตัวไปแล้วมันจะเร็วขึ้นสองเท่า แล้วก็จะมีเร็วจาก Choice Scarf อีกด้วยส่วนตัวนี้เราใส่มาเพื่อเผื่อสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีมีตัวที่เราไม่สามารถต่อสู้ได้โดยการรอ เราก็จะใช้มันอ่านี่เราได้คู่ต่อสู้แล้วนะจากอิงแลนด์ คู่ต่อสู้ของเรานี่ก็ โอ้ ตัวค่อนข้างจะ speed ไม่ค่อยรุนแรงมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้ Trick Room แต่เราไม่สนใจหรอก อืม เปิดมาเราคงต้องเล่นตามสไตล์ของตัวเองไปเลย เอ๊ะ แต่มีโอกาสที่เราจะเจอแก่งกระจานก็เหมือนกัน ก็คง จะต้อง เร่ง speed หรือเปล่านะ อืม ก็ใช้แบบนี้ไปเลยก็แล้วกัน อืม speed รวมๆเราน่าจะมีชัย เราก็ใช้ ไอ้เปอร์เซียนนี่ แล้วก็ ตัวอื่นๆเราก็เอาเอ่อนกไฟมาแล้วกัน แต่เราไม่เจอเทพนี่มันเป็นเรื่องที่ เราไม่ได้คาดเอาไว้ เขาชื่อเทรนเนอร์คอนเนอร์ เป็นอะไรกับจอห์นคอนเนอร์หรือเปล่า อืม ทำไมมันโหลดนานจังเลยนี่ วันนี้มันไม่ได้เล่นง่าย แถมไม่เจอเทพด้วย มันช่างเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก นี่มันเราอยู่ใน free battle จริงหรือเปล่า โอ้ เราปาไปแล้ว โปเกมอนที่เราไว้ใจถึงสองตัว โอ้โหเฮ้ ไอปลานั่นมันเก่งหรือเปล่าเราไม่รู้เลย โอ้ นึกว่ามันจะไม่เล่น Intimidate ซะแล้ว สงสัยเครื่องจะโหลดช้า มีโอกาสที่เราเอ่อจะหลุดระหว่างการเล่นก็เป็นได้ อืม ไม่มั่นใจเลยว่าทาง นู้นเขาจะเล่นท่าอะไร แต่เราก็ลอง Flamethrower ไปก่อน เพราะว่าเหมือนเราจะไม่มี choice เลย และพอเรายังใช้ท่าราวไม่ได้ เราก็เลย Hyper Beam ใส่แม่งเลยแล้วกัน โอ้ มันเปลี่ยนร่างขั้นสุดยอดแล้ว ตอนนี้มันมีผมแกละถึงสองข้าง ความน่ากลัวของมันนี่ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันน่ากลัวแค่ไหน อืม Flamethrower ไปทีเดียวหายไปเลย อืม อาจจะเป็นเด็กเล่นก็เป็นได้ แต่ ตรงนี้ช่างมันก่อน ขอยิง Hyper Beam สักที อืม ความรุนแรงของท่านี้นี่เคยคำนวณมาแล้วเนี่ยว่ารุนแรงพอๆกับกันดั้มวิงที่ยิงโคโลนี่หายไปนะครับ ไม่มีผู้ใดที่สามารถที่จะต้านทานความแรงของท่า Hyper Beam เมื่อ นิมเฟียเป็นคนใช้แม้ว่าเขาจะมีการป้องกันที่แสนดีก็ตาม อู้ นั่นมัน โอ้โห เหมือนว่าเราจะมีปัญหาเสียแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราติด choice มานะ มันไม่สามารถที่จะ โจมตีฝั่งนู้นจนเจียนตายได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราขอใช้ Tailwind เพราะว่ามีโอกาสมากเลยที่ นิมเฟีย จะถูกคิว จากพิษ โอ้ แล้วมันใช้ Dragon Dance แล้ว โอกาสรอดของนิมเฟียนี่แทบจะติดศูนย์เลย ถ้าเกิดทางนั้นยิงนั่นไง Sludge Bomb อือหือแต่นิมเฟียก็ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปโอ้แม้ว่าจะติดพิษเล็กน้อย ใน turn ต่อไปสิ่งที่น่ากลัวนี่ก็คือพิษเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเสียนิมเฟียไปตอนนี้มันเหมือนว่าเกมเราได้ขาดลงไป เราขอใช้ Tailwind เพื่อเร่ง speed ให้ตามไอ้มังกรนรกนั่นทันก่อนแล้วเราก็ Protect ไว้หนึ่งตา มีความเป็นไปได้ที่นกโกงนั้นจะถูกโจมตีทีเดียวตายแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราไม่ต้องเสีย turn ในการเปลี่ยนโปเกมอนนะ โอ้แล้ว turn นี้ ไอ้มังกรพิษนั่นมันก็ กด Protect ไปซึ่งแปลว่า turn ต่อไปมันจะไม่ได้ Protect โอ้แล้วเขาก็ Aerial Ace มาแต่ว่า damage นั้นมันก็ยังขำๆ อืมแต่ความรุนแรงตรงนี้นี่ ใช่ว่าเราจะ ทนไหว เราก็คงจะต้องอ่า ใช้การโจมตีสักอย่างเพื่อที่จะลดเลือดมันให้ ability ของมันไอเอ่อ ability ของมันนี่ ถูกหักล้างแล้วก็เปลี่ยนเอาไพโรออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้นิมเฟียตายไปก่อน เพราะเรายังไม่ได้ราวเลยสักครั้งเดียวมันผิด concept ไปมาก จากนั้นเราก็ใช้ Brave Bird เพื่อที่จะลดเลือด อืม อ้าวมันไม่ใช่ ability เอ่อ ability ที่จะป้องกัน อู้หูอู้หู เราโดนแค่เพียงครั้งเดียวนี่ถึงกับลาโลกเลย เหมือนไม่เคยเอาไพโลลงมา โอ้แล้วเรายังโดน Dragon Pulse ต่ออีกอืมไม่อยากจะบอกเลยว่านกโกงนี่เลิกโกงเลยทีเดียว อืม ช่วงนี้เป็นช่วงซีเรียสของชีวิตเลยเพราะว่าเพอร์เซียนนี่ไม่ได้มีความสามารถที่จะต่อกรกับมังกรได้เลยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรา จะชนะในแมตช์นี้ถ้าเกิดนิมเฟียได้ตายลง ความพ่ายแพ้ก็จะตกลงสู่เราเพียงเท่านั้น แต่เราก็ต้องลองดูก่อน เพอร์เซียนนี่มี ability ที่จำเป็นมากๆเพราะว่าตัวมันเป็นธาตุ normal แล้วพอมันใช้ราวมันก็จะได้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นมันก็ยังได้แรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ability แล้วก็ยังได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Scarf มันเพิ่มความแรงได้รุนแรงมาก damage ที่เราคำนวณไว้ก็ราวๆสองร้อย อืมนี่ไงถึงเวลาปิดฉากชีวิตของไอ้มังกรพิษนั่นแล้วดูซิว่ามันจะทนได้อีกสักกี่น้ำยกเว้นมันจะกด Protect ติดอีกครั้งเราจะยอมแพ้มันไปเลยแต่โดยดี ขอให้กูได้ใช้ราวสักครั้งเถอะกูประกาศมาตั้งแต่เริ่มรายการประมาณสิบกว่านาทีแล้วกูยังไม่ได้ราวสักรอบเลย มัน Protect ติดนะมันทำให้การ เกมนั้นได้พลิกไปเลยทีเดียวตอนนี้นี่เราเสียนิมเฟียตัวหลักไปแล้ว มีความเป็นไปได้ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้อืมต้องบอกเลยว่ามันดวงดีมาก เดี๋ยวเราก็จะใช้ท่าราวต่อไปแล้วทดสอบ ว่าเรามีโอกาสที่จะชนะหรือเปล่านะ อืมถ้าเราได้โจมตีอีกสักครั้งก็ไม่แน่ไม่นอนเลยแต่ว่า damage ของมันก็คงจะรุนแรง อืมแต่มันพก Black Sludge มาด้วยคาดว่าใน turn นี้มันต้อง Protect ไว้เพื่อที่จะให้เลือดของตัวเองนั้นได้เพิ่มขึ้นมา นั่นไง และใน turn ต่อไปมันถ้ามันยังไม่มั่นใจมันก็คงจะ Protect อีก แล้วมันคิดจะทำอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้มันเป็นเรื่องที่เราสมควรจะแพ้เพราะว่าถ้ามัน Protect ติดต่อกันสองครั้งได้ถึงสองคราว เราก็สมควรแล้วที่จะได้ชื่อว่า ไอ้โคตรซวยนะสมควรได้รับความพ่ายแพ้ไป โอ้แต่ว่า ดวงมันก็ คงไม่ได้ดีเดอะไรเราก็เลยได้รับชัยชนะมา แต่ว่า combo ราวของเรานี่เข้าสู่นาทีที่สิบสี่แล้วก็ยังไม่ได้ combo เลย มันช่างน่าปวดใจ งั้นเราก็มาพยายามกันต่อ อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าเราพยายามที่จะใช้ combo ราว แต่เมื่อกี้กลายเป็นว่าเราได้ใช้ Hyper Beam แต่ก็ยังดี ที่สามารถเอาชนะโปเกมอนขี้โกงเหล่านั้นมาได้ อืม ตอนนี้ก็เข้าสู่นาทีที่เจียนจะสิบห้าแล้ว ขอร้องเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือภูตผี ขอให้เราได้เจอทวยเทพด้วยเถิด ขอให้กูได้งัดหน้ามันสักครั้งเพราะว่า โมโหเหลือเกินเลย โอ้นี่ไงเราเจอเทพเทพอ่าอย่างน้อยมันก็มีสองตัว แล้วมันก็คงคิดว่า speed มันเนี่ยคงจะเหนือเหนือกว่าเรามากมาย แต่นั่นถือว่าเป็นความคิดที่ผิดเลยทีเดียว อ่าเพื่อที่จะชัวร์ ว่าเราจะสามารถ อ่ายืนหยัดอยู่ภายใต้การ เจอนกโกงได้เราเลยต้องเอานกไฟไปเปิดประเดิมก่อนเลย แล้วเราก็จะใช้เอ่อ เปอร์เซียนกับไพโรซึ่ง เราก็จะใช้ท่าราวได้ถึงสามตัวคราวนี้มันต้องใช้ได้สินะ ท่าราวนี่ขอบอกก่อนว่าแม้ว่าเราจะเลือกคนละเป้าเราก็ยังใช้ท่าราวได้นะไม่จำเป็นที่ต้องเลือกเป้าเดียวกัน แถมแม้ว่าอีกคนหนึ่งจะที่เปิดคนแรกจะปล่อยวืดนั่นก็อีกคนหนึ่งก็ยังได้ speed เร็วตามมาอ๋อเราไม่ได้บอกในตอนแรกใช่ไหมว่าการใช้ท่าราวติดต่อกันมันจะไม่คิด speed โดยที่จะมีความเร็วใช้เท่าคนแรกเลยแม้ว่านิมเฟียของเรานี่จะ speed เหี้ยมาก แต่ เราก็จะสามารถ โจมตีได้อย่างรวดเร็วโอ้โห กูจะเอาอะไรไปสู้กับมึงเลยเนี่ย ใน turn นี้นี่ เราก็ขอเอ่อที่จะใช้ Tailwind ไปก่อน จากนั้นเราก็ Protect แล้วก็อวยพรให้นกมันตายหาไปซะ อืม ศัตรูก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวไปไหน ท่าทางเตรียมที่จะฆ่านกเราซะแบบเต็มที่เลย อืมใช้ Dragon Rush มาแต่ว่า ฮะมึงใช้ Dragon Rush ใส่นิมเฟียจริงดิ อืมเป็นเป็นความผิดพลาดหรือเปล่า โอ้ยแล้วใน turn นี้นี่เรา เราจะทำยังไงดีล่ะนี่ เราจะใช้นกไฟให้มันคุ้มๆดีไหม เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วที่ต้องยืนอยู่ตรงนี้นะ แต่มันเสือกไม่มีท่าราวนะสิ โอ้ยรู้งี้ใส่มาด้วยซะก็ดี มันอาจจะใช้ Earthquake หรือเปล่ามันมันจะใช้อะไรเราก็เจ็บปวดทั้งนั้นเลย อยากจะให้มันตายๆไปเลยนี่ต้องทำยังไง งั้นเราใช้ Brave Bird Brave Bird ใส่ กาเบียดดีไหมนะ อ่ะสักหน่อย แล้วเราก็ใช้เอ่อท่าราวแบบใช้ไปก่อนหนึ่งทีแบบไม่มีเพื่อน combo เหมือนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเก็บนกของเราเลยมันโจมตีไปไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำ อืมมันแย่มาก โอเคตอนนี้กาเบียสได้จากไปแล้วก็ได้แต่อวยพรว่าก็จะสามารถเก็บนกของเราไปได้ก่อนที่เทลวินของเราจะหมด turn ไป โอ้ต้องขอบคุณพระเจ้าเลยทีเดียวที่เขาสามารถโจมตีเราตายได้เพราะเหมือนเขาจะค่อนข้างนูบแต่ว่านั่นเราไม่สนหรอก ใน turn นี้เราได้ใช้เปอร์เซียนอย่างสมใจ โอ้แล้วเราก็เจอนกโกงเลยมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ากูนี่มันซวยจริงๆเหมือนว่าเราอาจจะไม่ได้โจมตีด้วยซ้ำ นี่มันอะไรกันเนี่ย อืมขอใช้ท่าราวหน่อยก็ไม่ได้มันทำไมมันถึงได้ใจร้ายกันขนาดนี้นี่ถ้าเรา Fake Out ไปก่อนแล้วไอ้นกโกงนั่นมันก็คงจะ ไม่ได้ทำอะไรเราแต่กูจะใช้ท่าราวมึงจะทำไมกูวะ โอ้แล้วเขาก็ไม่ได้โจมตีมา มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ มันทำให้เราได้ใช้ combo โอ้ยมันสุดยอดไปเลย หายไปเลยทีเดียว มันตั้งใจจะทำอะไรนะปล่อยไฟใส่เราหรือเปล่าโอ้นี่ล่าสุดนี่มันใช้ Heat Wave มาแล้วอือหือ ความรุนแรงก็ขอบอกว่าเปอร์เซียนเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อทนทานอะไรเลยโดนหาอะไรก็จะตายอยู่อย่างเดียว อืมใน turn นี้นี่เขาก็ได้ส่งเทพลงมาแล้ว ครบแล้วถึงสององค์ ขอบคุณ ที่ส่งลงมาให้เราได้กระทืบกัน เราก็จะใช้ให้ดูว่าการราวแบบพื้นๆนี่มันสามารถกำจัดเทพได้แล้วเราก็ยัง ทำให้ดูด้วยว่าเราไม่ได้โจมตีเป้าเดียวกันแต่ว่านิมเฟียที่ไม่ได้ up speed มาเลยแถมนิสัยแบบว่าโมเดสนี่มันก็สามารถโจมตีได้เร็ว เท่าๆกับอ่าไอแมวเนี่ย ดู damage นี่ก็นะ อย่างที่เห็น แม้ว่าจะเป็นธาตุ fairy เหมือนกันมันก็ไม่ได้ป้องกัน fairy แต่อย่างใด ก็เลยต้องจากไป อืม แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาราวเพียงแค่ตัวเดียวนะมันเป็นเรื่องที่แสนดี แล้วยังมีไพโรอีกตัวหนึ่ง แต่ไพโรนี่ มันเอ่อมันราวทีเดียวนี่เทพก็อาจจะหายไปเลยก็ก็เป็นได้ combo ราวก็เป็น combo ของการดึงกันให้เร็วมีความเร็วในการโจมตีเท่ากัน แล้วก็ยังเพิ่มความแรงมันสองเท่าแถมยังได้โจมตีทั้งสองตัวมันดีกว่าการใช้ตัว buff มีตัว buff ตัวหนึ่งมันอาจจะทำให้เกมแบบว่า น่าแบบ เป็นห่วงเวลาที่ตัวโจมตีของเราถูกโจมตีรัวๆแต่ตัว buff เราไม่ได้ตีเลยอ้าวเขาหนีไปแล้ว เขาหนีหรือเราหลุด อ๋อเราหลุดเองนะ หลุด นี่ถ้าเราหลุดเองนี่มันจะมาโผล่ที่หน้าจอตรงนี้เลยแต่ว่าถ้าเขาหนีนี่มันจะไปขึ้นจอสีฟ้าๆดูไม่ยาก อืมปาเข้าไป ยี่สิบกว่านาทีแล้ว ก็ใช้ combo ราวได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ฝากเอาไว้เท่านี้สำหรับคนที่ ชอบนะฮะที่จะได้ตบกระบาลเทพนี่ขอให้ลอง combo นี้ดู มันเยี่ยมไปเลย ก็เดี๋ยวยังไงคุณมาดอขอไปทำธุระต่อก่อนนะนี่ก็เป็นการมาแก้เครียดกูแก้เครียดซะยี่สิบสองนาทีเลยแก้เครียดซะเจ็บคอเลยทีเดียว ก็ มีอะไรก็เดี๋ยวคุยกันนะครับแนะนำกันได้ เกิดคุณมาดอขาดตกบกพร่องอะไรก็ลองแนะนำกันเข้ามาดู ขอบคุณ ที่รับชมแล้วก็เดี๋ยวยังไง จะไปอัปโหลดละ บายบายสวัสดีครับ